เครื่องซักผ้า QR Code มันเจ๋งมากเลยครับ ที่สามารถจะชำระค่าซักผ้าด้วยการชำระผ่าน QR Code โดยไม่ต้องมีกล่องหยอดเหรียญ แค่แตะที่หน้าปัดแล้วก็เอาโทรศัพท์มาสแกนแล้วจ่ายได้ QR Code จะทำหน้าที่เป็นตัวเก็บเงิน แล้วสั่งเปิดไฟสั่งซักสั่งสะบัดแห้งจนกว่าจะเสร็จขบวนการ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้กล่องหยอดเหรียญ เครื่อง QR Code แบบที่ต้องใช้กล่องหยอดเหรียญเป็นข้อด้อย เพราะ QR Code ไม่สามารถสั่งงานเครื่องโดยตรงได้ เอา QR Code เป็นตัวเก็บเงิน แล้วเอาคำสั่งเก็บเงินไปสั่งให้กล่องหยอดเหรียญ กล่องหยอดเหรียญค่อยไปสั่งเครื่องซักผ้า ซึ่งอันนั้นมันเป็นข้อด้อย มีขบวนการทำงานหลายขั้นตอน ทำให้มีโอกาสผิดพลาดได้ง่าย เครื่องของ พี เอส ที Marketing ใช้ QR Code เป็นตัวเก็บเงิน และสั่งให้เครื่องซักผ้าทำงาน ติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์